ทำการแสดงกันต่อเลยครับ
ไม่น่าบวชทดแทนพระคุณวะกู
ไม่รู้แหละอันไหนยาทำให้หายไป
เนี่ย
จะยากอะไรนะปะโถก็พิสูจน์สิ
พิสูจน์ยังไงล่ะ
อ่ะก็ยาอีกซองหนึ่งยาทำให้หายบ้า
เออ
ใช่
อีกซองหนึ่งยาทำให้เป็นใบ
อืม
ก็กินให้ดูสินะถ้ายาซองนั้นเป็นยาทำให้เป็นใบก็แสดงว่ายาอีกซองนึงก็เป็นยาทำให้หายใบ
โอ้โอ้โอ้ ให้ใครกินอ่ะ
มึงไง
อ้าวแล้วทำไมต้องไปกระบอกฉันไม่ให้มันอ่ะ
มี
ไอ้นี่เขาปากไม่ดี
มีมี
เอาถ้าเกิดหม่อมฉันกินเข้าไปแล้วเกิดว่าเป็นใบ้ขึ้นมา
เอ้าก็แสดงว่ายาอีกซองนึงก็ทำให้หายใบไงเรา
ไม่ ไม่น่าโง่เลย
เออ
ถ้าหม่อมฉันกินจริงอ่ะ
เป็น
เอานะ
จริง ก็ได้ก็ได้ได้
ทำเพื่อน้องไม่ได้หรือไง
แต่พวกตะกองดาเนี่ยต้องเหลือยาเนี่ยไว้ให้หม่อมฉันด้วยไปพระยาค่ะเผื่อยาตัวนี้ทำให้เป็นใบ้อีกยาตัวหนึ่งอ่ะทำให้หายใบ้ผมหม่อมฉันได้หาย
เอ อไม่เป็นไรบ้าง ต้องเหลือสิทำไมไม่เหลือแล้วปะ
เออ
โอ้
โถ
แสดง
นั่นนะ
มึงทหารคนสนิท
เออ
สนิทกับกู
เอาเอานี่นะ
เอออันนั้นแหละ กินเลยกินเลยกินเลย
ไม่เอาดีกว่าไม่มั่นใจอันนี้ดีกว่า
เร็วเข้าเลือกเอาสักอันหนึ่ง
อ๋อ
แหมมันไม่เสียหายหรอกมันมียาที่ใช้ให้หายใบ้อยู่ เป็นไงบ้าง
เปรี้ยวๆเออ
เหรอ กินน้ำส้มเหรอ
กินยา
กินยาแล้วยาเปรี้ยวเหรอ
เช็ค
เฮ้ยกินให้หมดเลยไหม
เอ้ยอย่าเพิ่งกินหมดดีเดี๋ยวพระองค์เดี๋ยวเพื่อเป็นยาทำให้หายใบ้
เออเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวลองลองลองสักพักหนึ่ง
ลองลองสิ
ให้ยามันออกฤทธิ์ก่อนไม่รู้ว่ามันเป็นยาทำให้หายบ้าหรือยาทำให้เป็นบ้าใช่หรอ
ลองร้องลองร้องก่อนดิลองร้องก่อน
ให้ใครร้อง
มึงอะ
ให้ร้องนะ
ไม่มีแม่ยกไม่พกแม่ยาย
ถ้าไม่มีถ้าไม่ยกถ้าไม่ได้พกถ้าไม่ยาย
น้องบาสออกมาก็ไหว้ตาหวาน
ต้องบานออกมาก็ว่าตาหวาน ไม่ได้ก่อนนี้ไม่ดีเลย
ไม่ได้ไม่ได้แล้วมึงอยากร้องเพลงอะไร
เออเออลองลองลองก่อนหน่อย
ลองร้องเทพีบ้านไผ่ดิ
อืม
เทพีบ้านไผ่
เทวีทำไม
เออ
เตือนกันเฮ้ยไม่ดีว่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่อย่าอย่าเลย
ทำไม
เดี๋ยวให้กูไปพระเอกงานเข้าอีก
งานเข้า
อืม
เล่นที่ไหน
เฮ้ยอันนี้สงสัยจะเป็นยาเป็นทำให้หาย
แสดงว่าอยากทำให้หายไปเอาแล้วมานี่มานี่